ที่วัดมณีวนาราม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเชิญผ้าไตร พระราชทานประกอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยการประชุมมหาเถรสมาคมมีมติให้วัดทั่วประเทศ จัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบทุน โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย ในวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมาโดยมีพระเทพวราจารย์เจ้าอาวาสวัดมณีวนาราม เจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยมีผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยในครั้งนี้ จำนวน สามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยแปดสิบหกบาทเก้าสิบเก้าสตางค์ โครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เพื่อบำรุงการศึกษา เผยแผ่พระพุทธศาสนาพระสงฆ์และสามเณรได้ศึกษาพระธรรมวินัย ปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานพระราชปณิธาน โดยทรงสนับสนุนโครงการทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป